สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาก็มาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยใช้ปูนเกล็ดนะคะ ปูนเกล็ดมีประโยชน์อย่างไรนะคะ วันนี้คลิปนี้ดาวจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะว่าการใช้ปูนเกล็ดใช้อย่างไรนะคะ ค่ะปูนเกล็ดนะคะ เป็นปูนสีขาวแบบนี้นะคะ ขาวหม่นนะคะไม่ขาวแบบ ขาวใสนะคะให้ดูเนาะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขาวแบบหยาบๆนะคะ ไม่ได้ขาวละเอียดนะคะ ปูนเกล็ดนะคะจะช่วยฟื้นฟูสภาพพื้นดินหลังฝนตกนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักมาเป็นเวลายาวนานนะคะ 3-4 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วนะคะ ที่ฝนตกหลังจากที่ฝนหยุดนะคะ การที่เราต้องดูแลฟื้นฟูสภาพพื้นดินก็ไม่ยากนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ดูแลง่ายๆนะคะ แค่เราใช้ปูนเกล็ดตัวนี้นะคะ มาหว่านให้ทั่วนะคะ แล้วก็บริเวณโคนต้นนะคะ แบบนี้นะคะ หว่านให้ทั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาน้ำมาฉีดรดนะคะรดให้เพื่อที่จะให้ปูนเกล็ดตัวนี้ได้ซึมลงสู่ดินชั้นล่างนะคะ ซึมลงสู่ดินชั้นล่าง ตัวปูนเกล็ดตัวนี้นะคะ มีคุณประโยชน์ของเขาคือจะลดการอัดแน่นของดินนะคะ ช่วยบำรุงดิน ช่วยบำรุงราก ของต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนนะคะ หรือว่าเป็น ต้นผลไม้ต่างๆ เป็นไม้ยืนต้นต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดค่า pH ในดินนะคะ ลดค่า pH ในดินช่วยลดกรดด่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยรักษาพวกหนอน นะคะ พวกหนอน พวกแมลงได้ด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้จะมียาป้องกันยาผสมอยู่ในปูนเกล็ดด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้แทนไดโนไมต์หรือว่าจะเป็นปูนขาวได้เลยนะคะ เมื่อใช้ปูนเกล็ดแล้วตัวนี้ไม่ต้องใช้ ไดโนไมต์หรือว่าปูนขาวร่วมแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีส่วนผสมของยาที่จะรักษา พวกแมลงต่างๆ พวกหอยต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นปูนขาวที่ผสมปุ๋ยนะคะ ผสมปุ๋ยเกล็ดมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่บำรุงดิน บางท่านก็จะเรียกว่าปุ๋ยเกล็ดนะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นปูนเกล็ดนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งตัวยานะคะ ที่สามารถที่จะมาบำรุงดินฟื้นฟูหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกเนี่ยนะคะ ปัญหามีก็คือสภาพดินนะคะ เมื่อสภาพดินมีปัญหาจะทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยเหลืองนะคะ ใบสภาพ ทุเรียนเนี่ยจะเหลืองแล้วก็ใบจะร่วงนะคะ ปัญหาของหลังฝนตกก็มีทุกปีเลยนะคะ ประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ปูนเกล็ดตัวนี้ มาหว่านบริเวณรอบสวนรอบแปลงทุเรียนเลยนะคะ หว่านให้ทั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำรดนะคะ ใช้น้ำรดเพื่อที่จะให้ตัวปูนเกล็ดตัวนี้ซึมซับลงไปสู่ดินชั้นล่างนะคะ สู่พื้นดินชั้นล่างนะคะ เพื่อที่จะบำรุงดินแล้วก็ลดการหนาแน่นของดินนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ถ้าของเพื่อนๆท่านผู้ชมฝนตกหนักแบบพื้นที่ทางภาคใต้นะคะ ก็ทดลองใช้ตัวปูนเกล็ดตัวนี้กันดูนะคะ ตัวนี้จะใช้ดีมากสำหรับดินที่เป็นดินเหนียวนะคะ ดินที่เป็นแบบดินตามคันนาท้องทุ่งนะคะ ท้องทุ่งนาแบบนี้จะใช้ดีมากนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดการอัดแน่นของดินนะคะ เนี่ยเมื่อเราหว่านปูนเกล็ดเรียบร้อยเราก็จะรดน้ำแบบนี้นะคะ จะรดน้ำให้ตัวปูนเกล็ดเนี่ยละลายนะคะ ให้ละลายซึมลงสู่ดินชั้นล่างนะคะ ปูนเกล็ดเนี่ยเมื่อแห้งลงแล้วนะคะ เนี่ยก็จะติดขาวอยู่ที่พื้นดินเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะไม่เหมือนปูนขาว เพราะว่าเป็นปูนที่ไม่ได้เนียนมากนะคะ เป็นปูนที่จะมีสะเก็ดอยู่นะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชม ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ตัวปูนเกล็ดเนี่ยจะมีขายที่ร้านขายปุ๋ยนะคะ ร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะคะ หว่านขาวแบบนี้เสร็จเราก็จะรดน้ำให้แบบนี้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวปุ๋ยตัวปูนเกล็ดตัวเนี้ยซึมสู่ดินชั้นล่างได้นะคะ เนี่ยฝนตกแค่ไหนเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะคะว่า ต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะมีปัญหาหลังฝนตกนะคะ จะเป็นปัญหาหลังฝนตกไม่เป็นปัญหานะคะ ก็รดให้ชุ่มนะคะรดให้ชุ่มเลย รดเสร็จก็จะกลายเป็นน้ำขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วน้ำขาวๆตัวนี้ก็จะไหลลงไปสู่ดินชั้นล่างนะคะ ทรงพุ่มอะไรเราก็รดเราก็ใช้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่มีหัวสปริงเกอร์นะคะ ของเรายังใช้สายยางรดอยู่เพราะว่าต้นทุเรียนมีไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็รดให้พอชุ่มแบบนี้นะคะ รดให้พอชุ่มแบบนี้ รดให้ชุ่มแบบนี้นะคะ ให้ตัวปูนเกล็ดตัวนี้สามารถที่จะ ไหลนะคะ ไหลลงสู่ดินชั้นล่างได้นะคะ สามารถที่จะละลายแล้วก็ซึมลงสู่ดินชั้นล่างได้นะคะ ของเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองทำตามกันดูนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายกับต้นพันธุ์เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายอะไรกับต้นพันธุ์ทุเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้นนะคะ หรือว่าเป็นพืชกินใบเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ พืชกินใบก็อย่าใส่ให้โดนใบนะคะ ใส่แค่โคนต้นนะคะ แต่ว่าสำหรับพืชยืนต้นเราสามารถใส่โดนใบได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายกับคนด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอันตรายกับพวกหนอนพวกนี้นะคะ ตัวเพี้ยพวกหนอนพวกนี้นะคะ พวกหนอนพวกหอยพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราใช้น้ำรดลงไป ก็จะซึมสู่ด้านล่างก็จะมีเป็นเกล็ดขาวๆอยู่ด้านบนบ้างนะคะบนพื้นดินจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ ได้ดูนะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้หยาบๆอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นปูนขาวหรือว่าโดลไมต์นะคะ ที่มันจะแบบละเอียดมากนะคะตัวปูนขาวกับโดลไมต์ละเอียดมาก พอโดนน้ำมันก็จะแบบละลายหมดเลยนะคะ แต่ว่าเป็น ตัวปูนเกล็ดตัวนี้ มันจะยังเป็นเศษๆให้เห็นอยู่นะคะ ยังเป็นคราบให้เห็นอยู่นะคะ ยังเป็นคราบให้เห็นอยู่บ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ช่วยได้ดีมากนะคะสำหรับต้นทุเรียนของเรานะคะ หลังฝนตก เพื่อนๆท่านผู้ชมก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นกังวลนะคะ ว่าหลังจากฝนตกแล้วเนี่ยใบทุเรียนจะร่วงไหมใบทุเรียนจะเหลืองไหมพอหลังฝนตกปุ๊บนะคะ เอาตัวเนี้ยมาโรยเลยนะคะโรยให้ทั่วบริเวณพื้นเลยนะคะโรยให้ทั่วแล้วก็ใช้น้ำรดแบบนี้ตัวปูนเกล็ดเนี่ยก็จะซึมนะคะ ก็จะซึมสู่ดินชั้นล่างแล้วก็จะมีเป็นเหลืออยู่แบบนี้นะคะอันนี้คือปูนเกล็ด จะเหลืออยู่แบบนี้นะคะเป็นรอยคราบขาวๆอยู่บ้างนะคะรอยคราบขาวๆอันนี้เพื่อที่จะ เหลือเอาไว้เก็บไว้เพื่อที่จะเป็นตัวที่ ปกป้องกันตัวพวกแมลงนะคะพวก แมลงพวกหอยพวกนี้นะคะ ที่จะมารบกวนนะคะต้นทุเรียนของเรานะคะ อีกส่วนก็จะลงไปสู่ดินชั้นล่างนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงดินบำรุงรากนะคะให้กับต้นทุเรียนของเรานะคะ ก็จะหมดปัญหาต้นทุเรียนของเราที่จะเกิดปัญหา พวกดินอัดแน่นนะคะแล้วก็เชื้อราแล้วก็ เป็นเชื้อราทางรากแล้วก็ทำให้ ใบร่วงนะคะค่ะคลิปนี้ก็ดาวก็พามาดูวิธีการรักษาหลังจาก วิธีการป้องกันนะคะหลังจากฝนตกเป็นระยะเวลายาวนานถึง3อาทิตย์4อาทิตย์นะคะ ก็หลายพื้นที่นะคะน่าจะตกทั่วประเทศนะคะ น่าจะตกทั่วประเทศนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองหามาใช้กันดูนะคะราคาไม่แพงนะคะเป็นพวกปุ๋ยปูนเกล็ดปุ๋ยเกล็ดพวกนี้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยอื่นๆได้นะคะ เรารดตัวนี้เราเอาตัวนี้มาหว่านแล้วก็รดน้ำให้แบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับปุ๋ยชนิดน้ำทางดินนะคะไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกนะคะปุ๋ยทางไบฟีเซอร์นะคะสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวปุ๋ยอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวบำรุงดินอย่างเดียวนะคะบำรุงลดค่า pH ในดินนะคะ แล้วก็รักษาพวกตัวหนอน พวกตัวแมลง พวกตัวหอยพวกนี้ได้นะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ ไม่เป็นเคมีนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นเคมีนะคะ โรงงานเขาทำมาเพื่อที่จะ ให้มาบำรุงต้นไม้โดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นทุเรียนหรือว่าจะเป็นพวกต้นส้ม ต้นผลไม้ต่างๆนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับต้นไม้ยืนต้น แล้วก็ต้นไม้กินใบนะคะ ค่ะก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับการตอบคอมเมนต์ถ้าดาวตอบคอมเมนต์ช้าต้องขอประทานโทษเป็นอย่างสูงนะคะ เพราะว่าดาวทำงานประจำด้วยดาวไม่ได้ทำYouTube ไม่ได้โพสต์ YouTube อย่างเดียวนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาบ่นคอมเมนต์บ่นว่าตอบ อะไรตอบเมนต์ช้าอะไรก็ขอประทานโทษจริงๆนะคะ คือทุกคนต้องทำมาหากินนะคะ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะ YouTube อย่างเดียวนะคะ ต้องทำงานประจำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ดาวตลอดนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ แล้วเจอกับดาวใหม่คลิปหน้านะคะ เราชมด้วยนะคะว่าดาวจะเอาสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมต่อไปนะคะ คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ